ดีเียบั้งดันแงถงว่าใชานี่ยดีมากว่าฉันทเลยี่ยังม่เปนรเับเลยสูดรลดีเสียายังหดั้นแส่งงปดั้นั้นที่อยจชีรามาดูว่าโอเคที่พี่ตาเลยช่ไมวันน้ที่เด็ดูเลยช่ไมไอ้ดอกวิเ่ยดสกูจะดูตน้ก่าเนาะครับเท่าที่เราค้นเจอมีกี่ใบครับมีใบเดียวครับใบเดียวความพิเศษคืออะไรครับพิเศษก็คือ ใบนี้ครับเป็นธนบัตรตัวอย่างซึ่งผลิตจริงๆก็หลักสิบใบนะครับแต่มีใบนี้ใบเดียวที่เป็นลายพระหัตถ์ของรัชกาลที่7ตอนที่ท่านเสด็จไปใช่ครับผมคอนี้คือสัตวโมาต์วางตัวนี้หนึงครับให้กล้องจับชัดๆรับใช่ครับเพราะมีลายพระหัตถ์ของพองค์ท่านอยู่นะครับครับโอ้ความพิเศษความหมายครับอย่างแรกครับพวกเราได้ความรู้มากเลยแล้วก็เรื่องที่2คือ นี่คือสมบัติของประเทศเราครับที่เราทํานึกเก็บมาดาท้ายนําแม่จีตินี้มาพอป략ท่าล่ะเว้ยใช่ป่ะเนาะดี100บาทตันตะยั่วก็บาทตัน100ที่ยาวลูย่าล่ะเว้ยใช่ป่ะเนาะโอเคตเงินจีนไม้เสือตรงมาเนี่ยใชยตั้วหยอกพี่รอยาวลูย่าเนาะดีหาเล่ดิอ่ะทุบลุเตะอี้ตั้วก็อ่าลงปองคู่เหยก็100ยั่วไปสิเนาะอาจจะไม่รู้ดีตะยั่วก็มาคุณบ้าเหมี่ยวบิงละหมัดแล้วป่าเด้อเนาะอาจจะไม่รู้มาทุบลุเตะ បងងា নমুনা လဲผิดတယ်ပြီးတော့ नम्बर 9ရဲ့အပြင်ရဲ့လက်မှတ်လဲပါတယ်အကြောင်းမလို့ခုလ ட்சி ပေါက်စေရဗတ်တန်း20ခါရှောင်းလို့ရเนาะဟုတ်ကဲ့ပါဒီကနေ့မြှောက်ဝေပေးတဲ့အကြောင်းအရာတွေကငွေကြေးမိတ်ဆွေတို့အတွက်တိပညာပုလူဒ်တက္ကူခု یاد တော်ခဲ့မဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရビデオလေးကို like and share လေးလုပ်ပြီးတော့ follow မလုပ်နေရင်လည်း follow လေးနှိပ်ပေး throw ပါဗျာ